Hyde Park, right?
Hyde Park, yeah.
อืมบ่เคยเห็นจักเที่ยบ่เคยเห็น เพราะว่าบ่เคยมา Hyde Park สวนสาธารณะ สวยงามเด้อล่ะ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นน้ำตกจำลองเนาะ ตกน้ำป๋อมแป๋มลงไปซะละ สวยจังเลย อืม Good. Swim pool <laughs> คือยังสระว่ายน้ำเลย ห้ามลงไป
Over there.
<laughs> บ่ให้ลง มันเป็นน้ำวนเนาะ What inside?
I don't know, have a look.
เข้าไปเบิ่งข้างใน อันนี้คืออิหยังอันนี้เขาเจ้าเบิ่งหยังกัน ไอ้จอน what is that have name?
I don't know, go down and have a look. We'll walk down. Stay there.
เออ over there.
I don't know, walk up here.
บ่ฮู้ว่ามันคือหยัง ถามไอ้จอนน่าจะเป็นอนุสาวรีย์หยังสักอย่างหนึ่ง มันเป็นชื่อคนน่ะ Don't sit on stair.
Not allowed to sit.
ห้ามนั่งนะจ๊ะ ห้ามนั่งบนบันได จักเขาเอิ้นว่าหยัง ถามไอ้จอนก็บอกว่าบ่รู้บ่รู้ มันคือหยังน่ะ มันคืออันใดลืออ่ามันเป็นโดมกลางเทิงอะฮะมันคืออะไร ไป น่าจะเป็น
Uh, this memorial
สถานที่ทาง
for Anzac.
ประวัติศาสตร์เนาะเออหม้องนี้เพิ่นจุด เพิ่นจุดไฟพร้อมมันคืออะไร คืออะไร I know look เนี่ย อะไรจอดมาเบิ่งเนาะบ่เคยเห็น จักเพิ่นเอิ้นว่าหยัง
It's for Anzac.
หึ
World War One.
Anzac
Yeah, it's a museum.
อ่า museum ว่าซั่นมีเจ้าหน้าที่เพิ่นเฝ้าอยู่ ไป มาทางนี้ย่างทะลุมาทางนี้ก่อน เนี่ย ทางนี้ก็งาม สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ โอ้ คนหลาย Today a lot people because not have rain.
Mm.
ธงชาติโบกสวัสดเลย มาเป็นหอชมเมืองเนาะ หอชมเมือง ข้างเทิงเหลืองๆ ธงปลิวว่อนเลย น้ำ เป็นเครื่องหยังเลย เครื่องดูดน้ำหรือเปล่า ไม่ใช่มาเฮ็ดหยังสักอย่างหนึ่งเราก็บ่รู้นะ
Mm. Yeah.
อุ๊ย
Mm.
<laughs>
Mm.
เออสวยงาม โอ้สวนสาธารณะ นี่คักนะ น่าจะเป็น
Oh, look down here too.
น่าสิพอ soldier soldier army
I just told you, World War One is museum.
Yeah, have name soldier name army อะ
Yes.
น่าจะเป็นนั่นแหละ อนุสาวรีย์ ทหารนั่นแหละ มีสลักชื่อคนตายพร้อมเนาะ ทหารนั่นแหละ ที่เพิ่นแบบว่าปกป้องประเทศจั่งซี้นะทุกคน เนาะบรรยากาศ ต้นไม้มันทันได้บานเนาะ เริ่มสิบานแล้วนะนะ เห็นดอกละ จักต้นหยังบ่รู้เนาะ ไป ย่างเลาะก่อนจ้ะ